เดี๋ยวก่อนและ อย่าลืมนะสแกนนี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการ
เขาวิ่งอะไรมาขายของใช่ไหมฮะ
ไปด้วยกันว่าเอา
เราก็มาส่งพี่ชายเราแล้วนะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ รอดูกันต่อ เหนื่อย
ทางนี้เลยค่ะ100 กับ 70
สวัสดีครับร้อยครับ
ขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับก็มารับหมายเลขนะครับนี่ตามบล็อกนะครับ
อันนี้ห้ามหายนะคะ
ครับอย่าแน่นมากนะครับ
พอดีไหมคะ
โอเคครับพอดีครับ
เดี๋ยวเอาเลขบิบออกจากในซองนะคะ แล้วไปเลขเสื้อด้านในนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็รับปิ๊บมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาเสื้อนะครับ race tag ครับ
เอากระเป๋าเสียอย่างนี้ครับผม
เอาม่วงเลยครับ แล้วก็ไป สแกน bib นะครับ ก็มาถ่ายรูปนะครับ ยิ้มถ่ายรูปยืนยันตัวบุคคลนะครับ ตอนนี้เราก็ไปรับ bib เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูงานโดยนี่นะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีกรของเรานะครับน้องนุนะครับ <laughs> มาอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันอีกแล้ว
<laughs> โอเคพาเดินดูงานอ่ะมีอะไรบ้าง
อันนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Expo นะคะของงานนะคะ PYT 2020 นะคะ เย้ ตบมือค่ะตบมือตบมือค่ะตบมือ
ไปดูซิมีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินดูนะคะบูธต่างๆ
บูธแรกเลยครับ
บูธแรกนะคะ ของอะไรอะคะเนี่ย
<laughs> ของอะไรอะครับเนี่ย
ดรสปอร์ตอันนี้ก็จะมีอะไรบ้างนะคะไปค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะ
ขายทุกอย่างครับ
กินได้หมดนะคะ กินได้หมดนะคะ ให้พลังงานทุกอย่างนะขึ้นเขาเร็วมากนะคะบอกเลยยิ่งกว่าพี่เจเดินตามมาค่ะเดินตามมาเราอยากได้ภาษาถิ่นไหมคะอุ๊ยตอนนี้เราอยู่ภาคเหนือกันเจ้า
พูดได้เหรอภาษาถิ่นเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้อะไรครับ
อันนี้พูดอะไรนะคะ
บาวค่ะ เป็นบาร์ผลไม้
ลองตามผลไม้ลองชิมได้นะคะ
จะเป็น
รีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อยครับ
เราจะรีวิวอันนี้เป็นรส
อันนี้รสโกโก้
นี่ครับ
โกโก้ค่ะโกโก้
โกโก้
โกโก้จะแบบ
เหมือนเบา
เอาลอง mango ดิ
mango
งานนี้ mango กับร้านขายดีมากเลยค่ะ
อ๋อ อ้าวชิมชิม
ถ้ามีกล้วยนะพี่เขาชอบมาก
แต่ไม่กินกล้วย แต่ไม่กินลิง
เป็นไงครับ
ไม่ได้อร่อย
อันไหนอร่อยครับ
ไม่ชอบอันนี้
เบลนี่เหรอ
ใช่ใช่ ลำ มันจะหอมๆอ่ะ
แล้วนี่ถ้าอยากซื้อที่อื่นนี่ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
ติดต่อได้
ได้ค่ะทาง Facebook หรือ Line add QR code เรามาได้ บางทีแบบมีโปรโมชั่นส่งฟรีค่ะ
ดูเลยค่ะดู
ซื้อ 5 ชิ้นขึ้นไปส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ
ฟรุตบาวนะครับ
นี่เป็นของบัฟนะคะบัฟผลิตภัณฑ์ของบัฟทั้งหมดนะคะค่ะบัฟนะคะต้องมาทางนี้นะคะ
ไฮแลนเดอร์ อ่าน
มันคืออะไรนะไฮแลนเดอร์มันคืออะไรอ่ะ
ร้านชื่อร้านไฮแลนเดอร์
นะคะเป็นอุปกรณ์วิ่งนะคะร้านอุปกรณ์วิ่งนะคะมีทุกอย่างเนาะ
มีทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่างตลอดมีทุกอย่างทุกร้านเลย
อ่ะบูธต่อไปหันมาทางนี้ค่ะเป็นของซาโลมอนนะคะ
อันนี้คนนี้ขายอะไรครับ
นี่ครับ
รองเท้านะคะรองเท้าค่ะรองเท้าเต็มเลยลดเยอะมากมี
ขายรองเท้า
50% ด้วย40 30 50มีหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะลดเยอะมากเลยค่ะใครซื้อในงานนะคะคุ้มซื้อที่ช็อปอีกค่ะ
เอ้ย
ปูเขาต้องมีเสาเดียวนะคะหันมาทางนี้นะคะ นี่ลด 25% นะคะถูกมาก
อันนี้คือเสื้อกันฝน
ใช่เสื้อกันฝนเอาไปใส่นะคะส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์บังคับนะคะหลายๆงานนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดมีฝนตกนะคะแนะนำมาก 4,950 ลด 25% เนี่ย
เอาไปซับน้ำตาได้ด้วยนะครับ
ใช่ซับน้ำตาระหว่างเลสได้อะ
การันตีโดยอีลิทนู
มาค่ะมาบูธนี้ค่ะ
นี่ต้องโปรโมท
บุญนี้
นะคะเป็นบูธนะคะเมจิเวค่ะเราจะต้องมากินนะคะว่ามันอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะเรายังไม่เคยเดินมาทางนี้เลยนะคะเมจิเวค่ะ
ชิม
หมดไปกี่แก้วแล้วครับหมดไปกี่แก้ว
คือเราไม่รู้รสชาติ ไม่กินค่ะเราเพิ่งมาครั้งแรกเลยค่ะเราไม่รู้แล้วค่ะ
ไหนลองชิมว่ารสชาติเป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะรสชาติเป็นไง
อันนี้นะครับ รส อะไรนะครับ รสช็อกโกแลตรสโกโก้เป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่รู้รสชาติเลยค่ะ เรายังไม่รู้เลยค่ะว่ารสชาติเป็นไงเราต้องชิมอีกรสหนึ่งนะคะอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
สูตรหวานน้อยนะครับน้ำตาล 40% เป็นไงครับพอกินแล้ว
อิ่ม อร่อยมากเลยค่ะกินแล้วอิ่มเลยค่ะ
ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับบูธ
ใช้มันหวาน ใครสนใจแวะมาได้นะคะเมจิเวนะคะทางนี้นะคะ
ร้านนวล
ร้านนวลนะคะเป็นร้านกาแฟนะคะ คนชงหล่อมากเลยค่ะ
ไหนแพนกล้องครับ
แผ่นกล้องแผ่นกล้องแผ่นกล้องโอ้ยงามด
หล่ออย่างเดียวไม่พอ
ี
เร็วด้วยนะครับ
เร็วด้วยค่ะเร็วเร็วและหล่อ
น้องจ๊อบนะครับน้องจ๊อบน้องจ๊อบ
ใช่ใช่
น้องจ๊อบของเรา
ของเรานะคะ เร็วและหล่อ อันนี้น่าจะเป็นสายอุปกรณ์เดินป่า
เนี่ยแล้วทีร้านอื่นไม่เห็นสนใจอะไรกับเขาเลยอะ ร้านอื่นไม่เห็นสนใจเลย
อันนี้นะคะเป็นร้านอุปกรณ์เดินป่านะคะอาจจะมี
โอเค
นะครับเนี่ย
แก้วมีของกินด้วย
นี่ชื่อร้านอะไรเอ่ย
ทีสปูนที
มีชื่อร้าน
ที่ปูน
สปูน
มีซี่โครงบาร์บีคิวช้อน 3 นิ้ว
อ๋อ น้องเขาบอกว่าร้านเดินป่าไม่ใช่ร้าน
เดินป่า
เอาไป
ของกิน
ไม่ใช่นะครับ
มีเสื้อด้วยมี เสื้อด้วย
Say yes to trail นะครับ Say yes to trail
มีเสื้อด้วยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเสื้อเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่ดูลายนะครับ ลายแบบ dot matrix แบบเหมือนในเกมนะเหมือนเกม
สวยๆค่ะสวยๆแล้วใส่ไปแล้วเราจะกลมกลืนกับธรรมชาติเลยนะคะใส่เข้าไปแล้วใส่ไปแล้วแบบชีวิตเราจะดูแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติมากเลยค่ะ เลื่อยเปื่อย อันนี้นะคะร้านเคฟนะคะ
อร่อยมากนัวมากครับ
เรากินไปแล้วนะคะ2 ชิ้นเมื่อกี้ไม่มีแถมอีกเหรอคะ
นี่นะครับ
ใช่แล้วสักแผ่นไหมฮะ
เอ้ยไอ้จริงป่ะ
นี่ขายที่ไหนบ้างนี่ขายที่ไหนบ้างครับ
หลังมอเชียงใหม่กับสวนดอก
หลังมอเชียงใหม่
อ๋อ
โรงพยาบาลสวนดอกครับ
โอเคโรงพยาบาลสวนดอก
ชื่อร้าน
ชื่อร้านเก็ตเคฟนี่เลย
Get Crepe
เก็ตเชฟ
นี่เลยครับ
ไป
อร่อยมากเลยค่ะ เมื่อกี้เรากินไปแล้ว2 ชิ้นนะคะบอกเลย
อันนี้ไอรันอันตรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีครับ
มาค่ะ มาค่ะ มีอะไรน่าสนใจมากไปดูเลย
นี่นี่บูธไอรันอันตรานะครับ
เอาแททูครับมีแททูมี
มีแททูด้วย
มีแททูด้วย
มีแททูด้วย เห็นเป้า
ติดไหมติดไหม
ติดไหมติดไหม นี่ เห็นไหมเห็นไหม
สีใหม่สีใหม่สวยนะสีใหม่
มาค่ะ ถ้าใครมางานนี้อย่าลืมมาโดน
เบาเบาเบามากเลยถือเบานะเบานะ
ติดตามได้ในเพจนี้เลยนะครับ
นี่นะครับไอรันอันตรานะครับ
ติดตามได้ในเพจเลยนะคะ
นะครับ
เพจคือ
อีลิทภูมิกับพลอยนะครับอีลิทภูมิกับ
นี่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พลอยครับ
ไปแล้วขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอแท็กทูอันหนึ่ง
ะ
ครับ
ได้ไหม
ชื่อร้านอะไรนะคะ อะไรนะคะ มีเสื้อมีกางเกงนะคะ
แล้วก็มีเจลมีทุกอย่างแล้วนะหมวก
ได้นะครับเขาก็จะแช่นานอยู่นะเขาเริ่มแล้วครับ
ช็อปช็อป ช็อปช็อปช็อป ช็อปช็อป
โอ๊ย
ช็อปแฟชั่นเอามา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
มาค่ะโพคาริค่ะ
เป็นยังไงบ้างโพคาริเป็นไงฮะ
ดื่มแล้วสดชื่น
โพคารินะคะดื่มแล้วสดชื่นนะคะ กินแล้วมีพลังนะคะดีด
ดีด ดีดตลอดงานเลยครับ
ดีดตลอดงานค่ะ บอกเลยไม่กินก็ดีด
เอาเนี่ย
เมื่อกี้เราคอแห้งเราได้น้ำเข้าไปสดชื่นมากเลยค่ะตอนนี้
สดชื่นมากเลย ไหนทำหน้าสดชื่นสิ
โพคาริ โพคาริสเวตนะครับ
สวีท
อันนี้พี่สดชื่นหรือพี่อะไรคะ แบล็คไดมอนด์นะคะ เราก็จะอยากขโมยไปโผล่เขากลับบ้านตั้งหนึ่งอันสองอัน
เป็นสาวกแบล็คไดมอนด์อยู่แล้วใช่ไหมโดยส่วนตัว
ในส่วนตัวก็ใช้อยู่นะคะแบล็คไดมอนด์
ใช้แล้วจะเร็วเหมือนคนนี้นะครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็ได้บุญกุศลจากถุงมือเขาถึงรอดมาได้
นี่นะครับแบล็คไดมอนด์มีอุ้ย 70%
แบล็คไดมอนด์
สวยด้วยนะครับนี่เสื้อกันลมกันฝน
70 จริงเหรอ
กันลมกันลม
ใช่70ครับเหลือ1,000 กว่าบาทตัวนี้แต่มันเป็นแค่ครึ่งเดียว
โอ้เสื้อกันลม กันลมกันลมกันลม
กันลม
อ๋อมันไม่มีฮูดเนาะแต่มันก็โอเคอยู่นะ1,000เดียวเอง
อุ้ยลด 70% เลยอ่ะ
อันนี้เป้ตัวใหม่นี่เป้ตัวใหม่เป้ตัวเล็กลองใส่หรือยัง
ยังไม่เคยเฮ้ยแต่สวยดีสวยดีสวยดีเป้ตัวสวยมากเลยนะอันนี้เหมาะกับสายแบบสาย speed อะที่แบบทำความเร็วเพราะมันจะใส่น้ำได้แค่ตรงเนี้ย
สายสปริงเหมือน
แต่ตรงเนี้ยก็เอาไว้แค่แบบใส่ของกินนิดๆหน่อยๆอันนี้เหมาะกับสาย speed
อย่างเช่นน้องใช่ไหม
ชอบมาก
ชอบมากเลยค่ะชอบอีกแล้วค่ะ
ชอบทุกแบรนด์เลย
คุณโต้ขายอะไรครับ
ขายเลยครับ
มีเคฟขายไหมคะ
นี่นะครับบูธสุนโตนะครับมีเสื้อ
นี่คุณสุโตค่ะใช่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะเนี่ยเคยเห็น mini dress นะ ใส่แล้วเป็น mini dress เคยเห็นไหมคะ ใส่แล้วลงนี่เอาเข็มขัดรัดนิดนึงนี่ใช่เลยค่ะ
ไม่ต้องใส่กางเกง
ไม่ต้องใส่กางเกงอะไรเดรสได้เลยเฮ้ยแต่สวยสวยบางและเบาเหมาะกับการใส่วิ่ง trail เหมาะมากเลยค่ะสายวิ่งเทรลผ้าเบาและบางมาก
ผ้าเบามาก
ใช่ดูดีมาก แก้วสีแดงสวยมากเลยค่ะเหมาะกับสีปาก
ก็สำหรับวันนี้นะครับเราพาเดินชมงานเอ็กโปของ
ใช่ งาน PYT 2020 เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจบูธไหนนะคะ สามารถมาชมได้อีกทีหนึ่งไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ